โอเค มา เดี๋ยวผมไปที่ tfex ก่อนเลย ภาพรวมของ tfex ผมมองว่าตอนนี้อ่า รายใหญ่เขากำลังสะสมอยู่นะ เนี่ยในช่วงนี้แหละนะในช่วงนี้แหละ กรอบก็อยู่แถวๆนี้แหละ ผมมองกรอบบนเอาไว้บริเวณแถวๆนี้ที่มันสัมผัสบ่อยๆนะที่มันนี่เมื่อเช้านี้เขาก็ขึ้นมาสัมผัสแล้ว ยังไม่รู้ว่าเขาจะเบรกได้หรือเปล่านะ โอเค ถ้ายังไงแล้วแต่ใครที่ยังถือ short อยู่ตรงนี้ ไอ้คนที่ short ตรงนี้มันต้องปิดไปแล้วนะ โอเคไหม ส่วนการเด้ง short ชุดนี้อาจจะยังไม่ปิด อันนี้ที่ผมบอกว่าห้ามยืนขาตุยนะ โอเคไหม ห้ามยืนขาตุยอย่างน้อยๆ ถ้ามันเบรก แปดสี่สามจุดหก cut ก่อนนะ ถึงแม้เรามั่นใจว่า รายใหญ่สะสมตรงนี้โอกาสที่จะพุ่งลงมากกว่าพุ่งขึ้น ยังไงก็แล้วแต่ break high ต้อง stop ไว้ก่อน high นี่วัดจากตรงนี้นะครับ โอเค เทคนิคมันยังเป็นสัญญาณ short นะ แต่ นะอย่างที่ผมบอกแหละ เขากำลังสะสมอยู่ในกรอบ sideway กรอบก็คือตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้อ่ะผมผมส่งไปให้ในไลน์นะ อันนี้นะ ผมส่งไปให้ทุกคนในไลน์แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็มานี่นะ ผมเขียนไปแล้วนะ กรอบแนวรับแนวต้านอยู่บริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมจะบอกให้หามาจากตรงไหนนะ แล้วก็ พี โอ ซี แปดสามหกจุดห้า ถ้าเย็นนี้ค่ำนี้หรือพรุ่งนี้หลุด แปดสามหกจุดห้า เคย short ก็ได้นะ ตอนนี้ถ้าใครยังไม่มีสถานะยังไม่ต้องรีบนะ กลยุทธ์ก็คือเด้ง short โอเคไหม และอย่าลืมนะ stop loss แปดสี่สามจุดหก ยังไงก็แล้วแต่ ข้าม แปดสี่สามจุดหก ให้รอจังหวะนะ ให้รอจังหวะนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกันนะ Direction ผมมองเป็นอย่างนี้นะ sideway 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 แล้วผมก็จินตนาการ <laughs> ไอ้เส้นสีเหลืองๆนี่คือจินตนาการนะ ผมก็จินตนาการไว้เขาน่าจะเนี่ยฮะ น่าจะยังไม่จบชุดนี้ เออ ผมมองไว้อย่างนั้นนะ ถ้าจบก็มีโอกาสที่จะเบรกลงอ่าเราไปดูกราฟจริงกันดีกว่า มีการกดลงนิดหน่อยนะ มีการเปิด gap ลงนี้เนาะ แต่ว่านี่ปิด gap ถือว่าตรงนี้ไม่มี gap นะครับสำหรับ tfex นะ โอเค มี gap มันต้องแสดงภาพให้เห็นไปเลยนะ โอเคอ่ะ sideway อยู่นะ ก็ดูซิว่าเขายังอยู่ในกรอบอีกไหมอ่ะเดี๋ยวผมตีกรอบให้นะครับ กรอบนี้ผมขออนุญาตลอกการบ้านนิดนึงนะ ที่ผมดูไว้นะแปด แปดสามสามจุดหก แปดสี่สองจุดศูนย์ แปดสามสามจุดหก แปดสี่สองจุดศูนย์ โอเค ผมกะเอาได้ไหมกะเอาได้ไหมกะเอานะ ผมกะเอานะ กรอบอยู่ประมาณนี้นะ แปดสี่สองใช่ไหม ปึ๊บโอเคอ่ะเดี๋ยวผมลอกการบ้านนะ แปดสามสามจุดหกกับแปดสี่สองกรอบก็อยู่ประมาณนี้นะ ผมคำนวณว่าเขาน่าจะสะสมอยู่ตรงนี้ ผมมองกรอบ sideway กรอบนี้นะ โอเค ถ้าเกิดว่าเบรกแปดสี่สาม แปดสี่สามอยู่ข้างบนนะ จุด stop loss อยู่ข้างบนนะฮะ เบรกนี่ต้องต้องหยุดนะฮะ อย่าไปอย่าไปปล่อยนะฮะ ใครถือ short เอาไว้นะ ต้องระวังนะ อันนี้ผมทำเป็นเส้นสีแดงเอาไว้เลยนะ โอเคเอาตั้งล่วงหน้าไว้เลยนะ แล้วให้รอจังหวะนะครับเอออ่ะถ้ามันจะขึ้น ถ้ามันจะขึ้นให้สังเกตโมเมนตัม ถ้ามันเบรกตุ้มขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้ามันจะขึ้นให้คุณดูโมเมนตัมนะโมเมนตัมมันจะต้องขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจนอ่า คุณพูดง่ายๆ อาร์ เอส ไอ มันก็จะทั้งทำ new high ไปด้วยนะ นิดๆหน่อยๆ หรืออย่างน้อยควรจะเท่ากันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอ่ะแต่ถ้ามันไม่เท่ากันระวังมันจะเบรกหลอกเห็นไหมครับ เตรียมเปิด short ได้เลยนะครับเอาละนี่คือแผนที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้า ใครเพิ่งมาตามนะหลิวนะ ต้องเข้าใจก่อนนะ ผมจะพูดหรือประมาณการอะไรต่างๆ เนี่ย เป็นการแบบประมาณการอนาคต ด้วยเทคนิคนะครับ ไม่ใช่เอาอดีตมาพูด เพราะฉะนั้นอาจจะ วันไหนที่ที่ผมเอาอดีตมาพูด อ่าผมก็อาจจะต้องขออนุญาตเก่งหลังเกมมาผมมักจะขออนุญาตก่อนทุกครั้งจะไม่มีมาโอ้อวดโอ้โหถูกมาแล้วกี่รอบกี่รอบจะไม่มี เพราะฉะนั้นการรีวิวของผมเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์อนาคต เมื่อเป็นการคาดการณ์อนาคต หมายความว่าเพื่อนๆก็เอาไปเป็น reference เอาไปเป็นตัวอย่าง เอาไปเป็น เขาเรียกอะไรไปเป็นเอาไปเทียบกับสิ่งที่เพื่อนๆคิดเอาไว้ และที่สำคัญไม่ใช่ อัดเทปเสียงผม แล้วก็พอเทรดเสียแล้วก็ <laughs> มา มาแจ้งความจับผมไม่ได้นะ อันนี้เป็นแค่ reference ทางเทคนิคนะ อ่านคำเตือนที่ด้านล่างด้วยนะ ตัวอย่างกราฟหุ้น Tfex Forex ทั้งหมดในรายการเนี่ย แสดงเพื่อการเรียนรู้ทางเทคนิคเท่านั้น ไม่มีเจตนาชักชวนให้ลงทุนใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนักลงทุนต้องรับผิดชอบด้วยตัวท่านเองนะ ผมพยายามจะเขียนคำแบบนี้ไว้ทุกทุกคอมเมนต์เลยนะ ส่วนการแม่นไม่แม่นเพื่อนๆก็ตามผมมาเรื่อยๆ ก็จะรู้เองนะ โอกาสถูกโอกาสผิดมันเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ ให้ให้ผลงานมันบอกด้วยตัวของของมันเองนะ โอเค อย่าลืมนะนี่ผมจะเขียนคำเตือนเอาไว้อย่างนี้ตลอดเลยเห็นไหมฮะ เพื่อนๆต้องรับผิดชอบผลการเทรดด้วยตัวท่านเองนะ เป็นความเห็นทางเทคนิคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะเพื่อนหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจเนาะเอาละ tfex แผนประมาณนี้นะผมว่าน่าจะ sideway สักก๊อกหนึ่งนะแล้วก่อนที่จะเบรกนะถ้าถ้าให้ผมเดาผมเดาว่าโอกาสที่จะเบรก คือเบรกขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ผมมองว่ามีถ้าเบรกขึ้นผมมองว่าเป็น false break นะถ้าเบรกให้ได้เงินนะถ้าเบรกให้ได้เงิน ผมมองว่าถ้าเบรกลงเจ้ามือน่าจะได้เงินเยอะกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรดตามเจ้ามือ ให้จ้องจังหวะหาจังหวะ short น่าจะสวยกว่าเด้ง short นี่คือที่มาของกลยุทธ์เด้ง short โอเคไหมครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เทรดสั้นเท่านั้นนะ นี่ตามนี้นะ เพื่อนๆลองไปตามดูนะนี่เป็น digital footprint ทั้งหมดเนี่ยผมเขียนอยู่ในภาพไม่สามารถลบออกได้โอเคไหมส่วนข้อความตรงนี้อาจจะแก้ไขย้อนหลังได้แต่ภาพนะไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือภาพลบไม่ได้แก้ไม่ได้ ผมเขียนลงไปในภาพนะครับใครเทรด tfex อยู่ยังแบบงมงมอยู่นะยังงมงมอยู่นะ งมไปงมมางมแล้วมันเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็ได้ไม่มี ความเป็นเขาเรียกอะไรไม่มีหน้าเทรดที่มันมั่นคงเทรดระยะยาวไม่ได้สักทีหนึ่งคำว่าระยะยาวหมายถึงได้กำไรอยู่เรื่อยๆถึงแม้จะเทรดสั้นต้องได้กำไรเรื่อยๆหรือถ้าเทรดระยะยาวมันก็ควรจะมีหน้าเทรดที่มันเหมาะกับการเทรดระยะยาวอย่างจริงอย่างจังอะว่ากันเถอะนะนั่นหลิวก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ได้ไหมครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะนั่นหลิวมีคอร์สสอนนะครับเออความพิเศษของนั่นหลิวก็จะมีคอร์สเป็นคอร์ส private ด้วยอ่ามีคอร์ส private ด้วยใครอยากเรียน tfex ถ้าจะเน้นไปที่ตัวเดียว Set ห้าสิบ Index Future ตัวเดียว ผมมีคอร์สเป็น private coaching นะครับเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งในห้องนะห้องเรียนอยู่ที่ห้างเดอะสตรีทถนนรัชดาใครมาจากต่างจังหวัดเดี๋ยวจะบอกวิธีการเดินทางให้นะครับอ่าเรียนแค่หนึ่งวันนะฮะเรียนแค่หนึ่งวันเพียงพอเลยนะครับเพราะว่ามันกราฟมันตัวเดียวนะเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อเทรดทำเงินนะไม่ได้สอนให้แบบโอ้โหต้องยากอย่างงู้นยากอย่างนี้ไม่ฮะผมจะบอกเลยว่าทำเงินทำยังไงนะโอเคไหมทำเงินยังไงให้มันสม่ำเสมอนะไปเรื่อยๆวิธีการดูกราฟนะ โดยเฉพาะเรื่องของการวางเงินนะหลายคนยังไม่รู้ว่าวางเงินนะตักต้องมีการคำนวณด้วยเหรอมีผมมีสูตรให้เลยแต่ว่าก่อนที่เอาสูตรไปผมจะอธิบายอย่างละเอียดยิบเลยว่าทำไมเราถึงต้องใช้เงินการวางเงินด้วยสูตรสูตรนี้นะอย่างละเอียดก่อนนะไม่ใช่อยู่ๆอ้าวสูตรไปไปก่อเอาเองแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่นะโอเคว่าต้องเข้าใจเลยแล้วคุณจะอืออย่างนี้นี่เองถ้าวันนี้เราเทรดได้เท่านี้พรุ่งนี้เราจะเทรดเท่าไหร่ไม่ใช่กะเอาเองนะกะไม่ได้นะและที่สำคัญคือเรื่องจิตวิทยา จิตวิทยานี่สำคัญนะหรือที่เรียกว่า mindset นะ ความพิเศษของคอร์ส private เนี่ยมันมันพิเศษตรง mindset โอเคไหมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเทรดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าเป็นการเรียน private เนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณมาหาแบบ มาหาโปรจับโดยตรงอ่ะคุณมีปัญหาตรงไหนบางคนก่อนเรียนเนี่ยแจงปัญหาเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอาจารย์ส่งไลน์มาเลยพรุ่งนี้เจอกันนะหนูมีปัญหาแบบนี้แก้ให้หนูด้วย <laughs> บางคนสั่งมาอย่างนี้เลยนะไม่ต้องห่วงนะฮะต่อให้มีมากกว่านี้ผมก็แก้ให้คุณได้ คุณเล่ามาแค่นิดเดียวผมรู้เลยว่าคุณมีปัญหาตรงไหนแก้ตรงจุดเลยอ่านี่คือข้อดีของ private coaching และผมบอกก่อนนะ โค้ชสอน private ราคาเท่านี้หายากนะครับผมบอกก่อนเลยนะคือโค้ชสอน private เนี่ยก็หายากอยู่แล้วนะเมื่อก่อนนี่อาจจะเยอะก่อนโควิดเนี่ยอาจจะเยอะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ตอนหลังโควิดเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำออนไลน์กันหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นโค้ช private เนี่ยที่มันแก้ได้จริงๆเนี่ยยากเหมาะกับใครฮะเหมาะกับคนที่เวลาไปเรียนคอร์สรวมแล้วเนี่ยได้แต่เพื่อนนะไม่ค่อยได้วิชาเลยอาจารย์สอนนี่เก่งๆอาจารย์สอนนี่โอ้โหเยอะเลยถ้ารู้หมดก็จะดีแต่ปรากฏว่ากลับถึงบ้านลืมหมดเลยนะอันนี้จะไม่เกิดขึ้นกับการเรียน private มันจะโฟกัสไปที่คุณเลยมันคุณจะถูกบังคับให้ concentrate ถูกบังคับให้เข้าใจ โดยที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะคุณอยู่กับผมตัวต่อตัวนะหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะห้องเนี้ยที่เห็นอยู่มีเก้าอี้อยู่สี่ห้าตัวเนี่ยก็เพื่อความสบายนะไม่ใช่ห้องแบบอึดอัดไหลเบียดไหลไม่ใช่อย่างนั้นนะโอเคไหมอ่ะไม่ยากนะไม่ยากเอาโน้ตบุ๊กมาเอา iPad มาก็ได้เดี๋ยวผมตั้งเครื่องให้นะตั้งกลับไปเลยให้ดูอย่างนี้แล้วเทรดอย่างนี้ดูอย่างนี้เทรดอย่างนี้ง่ายนิดเดียวนะโอเคไหมฮะลองสนใจก็ทักเข้ามานะ โอเคอ่ะอันนี้ก็คือคอร์ส private coaching แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาอันนี้เหมาะกับคนทำงานด้วยนะคนทำงานเนี่ยผมแนะนำเลยนะทำงานมีปัญหา อย่าอย่ามัวแต่ไปเรียนคอร์สออนไลน์มันเสียเวลา มาเจอผมวันเดียวจบเลยนะหรือใครที่เรียนเรียน แบบราคาแพงๆมาแล้วใครที่เรียนราคาแพงๆมาแล้วคอร์สเป็นแสนเรียนมาแล้วแต่แหมมันติดอะไรก็ไม่รู้ทำไมเทรดไม่ได้เนี่ยรีบมาเจอผมเลยเดี๋ยวผมเอา ผมบอกเลยเส้นผมบังภูเขา เดี๋ยวผมเอาเส้นผมออกให้นะง่ายนิดเดียวนะหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลานะผมแนะนำนะผมมีคอร์สเป็นออนไลน์นะถ้าเพื่อนๆแบบคิดว่าไม่สะดวกนะหลิวมีเป็นแบบออนไลน์มีไหมมีเป็นออนไลน์ด้วยนะโอเคไหมครับสามารถสมัครแล้วเรียนได้เลยนะ อย่าไปลองผิดลองถูกอย่าไปงมอย่าไป คุณเข้าใจผิดเนี่ยมันจะผิดไปเรื่อยๆแล้วมันจะผิดไปตลอดแล้วคราวนี้แก้ยากโอเคไหม คอร์สออนไลน์จะมีความพิเศษก็คือมันจะมีการสอน Gold Online Future ให้ด้วยนะมีการสอน ดี ดับเบิลยู ให้ด้วยนะแล้วก็มีสูตรเทรดที่มากกว่าหนึ่งสูตรอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้สบายๆนะแล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็สอนแถมนะวิชาอื่นมีอะไรที่ดีๆนานๆผมก็จะมาสอนแล้วก็ไม่เก็บเงินนะอย่างเมื่อวานนี้ผมสอน vsa ก็อยู่ในห้องเรียนนี้ด้วยนะสามารถที่จะเรียนออนไลน์ในวิชา vsa ได้ด้วยนะถ้ารู้เจ้ามือทุกอย่างจบมันนี่มันคือสินค้าของเจ้ามืออ่า วันนี้ขออนุญาตโฆษณาเยอะหน่อยไม่ว่ากันนะแล้วก็ที่สำคัญนะคอร์ส signature นะ เราเป็นนักเทรดนะ นับ wave ไม่ได้นี่คือแหมนะมันควรจะนับได้อะถ้านับ wave ได้เนี่ย มันจะสะดวกมากเลยมันจะแบบทำให้เราแบบกล้าที่จะซื้อกล้าที่จะถือกล้าที่จะขายเฮ้ยขายได้แล้วนี่มัน wave สุดท้ายแล้วเอออันนี้คือคนอื่นเขาซื้อกันให้ลืมเราอะไรเนี่ยงงไปหมดเลยเขาทำอะไรกันเนี่ยนะแต่ถ้านับ wave ไม่ตกใจนะไม่ต้องตกใจเรานับ wave เป็นเรารู้วงจรหุ้น จะได้เปรียบหลายคนเพราะว่า wave นี่มันเป็นเรื่องของอะไรฮะเวลาเราซื้อหุ้นเวลาเราขายหุ้นเราส่วนใหญ่เราจะอะไรกังวล กลัวกังวลกลัวไม่กล้าโลภเหล่านี้คืออะไรเหล่านี้คืออารมณ์เหล่านี้คือจิตวิทยา wave เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา wave เป็นจิตวิทยามวลชนรู้จิตวิทยามวลชนโอกาสที่คุณจะไปชนะมวลชนมันก็มีมากกว่าไงเอออ่ะโอเคนะมันเป็นราคา Early Bird ถึงแค่เดือนนี้เท่านั้นโอเคเนาะ คือปกติผมก็จะไม่พูดในไลฟ์หรอกนะ เพราะว่าก็ไม่อยากด้อยค่าราคาคอร์สตัวเองอ่ะแต่นะเดือนสุดท้ายแล้วเพื่อนๆรีบสมัครซะนะโอเคไหมเออเดือนเดือนหน้ามันจะไม่ใช่ราคานี้แล้วมันจะเป็นราคาปกติแล้วนะ เป็นธรรมเนียมของผมคอร์สอะไรกันแล้วแต่ที่ออกปีแรกผมจะให้ราคา Early Bird ค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นถูกพิเศษนะเพื่อเรียกเรียกสมาชิกเข้ามาในห้องก่อนอย่างนี้นะครับอ่ะก็อย่าให้พลาดไปนะเพื่อนๆนะจองภายในสิ้นเดือนนี้นะเลยเดือนนี้ไปเสียดายแย่เลยโอเคนะครับ